เสียบเสียบเสียบ
อ้าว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 เป็นยังไงวะ
คันหูใหญ่ไหลมันลวง <laughs> หูน้อยๆละพอดี
ไงวะ แม่ง บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศงานบุญเอาผู้ใหญ่ อันดอกไม้ก็อย่าถือไปเด้อคันสิไปจกสลากก็เอามาให้ผู้อยู่รัดอยู่นี่ซะก่อน
โจกเด้อมันสิเบิดเด้
ป้าไปจกมันสิเบิดก่อน
หมูหน่อย
เสียบ
ทีนี้เขาจะว่ามีหมูอยู่
โอ้ยข่อยย่านเขาอิ่มโลงทานเด้ สุดท้ายมันต้องมาอาศัยก๋วยเตี๋ยวเรือแท้แน่นอนแม่นบ่ เออ เอา เอาอีพ่อได้แล้วบ่จะได้แล้วบ่ดอกไม้ เอาอีกได้ไปหยังพ่อ โอ้ยอยากปักอีกเว้ย
ไปไป
โอ้ <laughs> ย่านได้ย่านได้ดอกไม้ไปอูดลูด
โอ้ได้ที่นอนเลยบาดนี้
โอ้คือแน่นอนเดี๋ยวว่าเตะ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 
เก็บเก็บเก็บเนี่ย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 
เจ๊
รอนี่คุณละรอเนี่ย
หลายบ่ข้างในครับ